เชิญรับอานิสงส์บุญกุศล มงคลการบุญพระเวทวิเศษสารมหาทานบารมี โพธิสัตว์ชาติสุดท้ายเป็นเชื้อสายเจ้าธานี ปิโยรสผุดสดีพร้อมผู้มีเท้าสัญชัย ประสูติกลางตลาดเนื้อ มหาชาติมหาชัย พระวังตั้งหทัยแต่เยาว์วัยไฟโพธิญาณบริจาคทุกสิ่งสรรเสื้อผ้าแพรพลันทรัพย์สลิงคาร เลือดเนื้อให้เป็นทานแม้แต่ชีวิตดวงตาดวงใจ มาขอช้างมงคลหัวดลพระ ก็ให้ ชาวเมืองแค้นเครื่องใจ ถูกขับไล่ จากธาราพระมิ่งแม่ มัดสีทั้งชาลี และกันหา มาอยู่นอกธารา ชีวาวงกฏหมดอาลัยองค์สมเด็จพระเวสสันดรได้กลับนครมาตอนคลี่คลายหวังโพธิญาณยิ่งใหญ่พระยอมได้ไม่อา ดูลไม่เคยบ่นทนลำบาก แม่ยศศักดิ์จะเสื่อมสูญ หนักเบาบางหวังผลบุญสร้างสมดุลคุณ ความดี มหาเวสสันดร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  โอ้ ชีวิต น่าคิดชะไหนใครหนอใคร ลิขิต ประกาศสิทธิ์ของศิวะ นเรของพระ พรหมเจ้า ว่าต่างนักกำเนิดเกิดมา แต่พอนะลืมตา มองโลก บ้างละมีโชคนะบังอับโชค และมี สุขโศกปนเศร้า ท่านจอมนราง ที่สุด ท่านได้ สอนพุทธบริษัท กล่าวเป็นธรรมะนปรมาต อ้างถึง อำนาจ กรรมเก่า ว่ากุศล ธรรมา มนุษย์เกิดมา มีสุข อกุศล และจะพาให้ทุกข์อดังไฟที่ อารุมมาเรา แล้วก็บ้างนะกึ่งดี กึ่งชั่ว เพราะตัว ของตัว ละมัววุ่น สร้าง ทั้งบุญ และทั้งบาป น่ะเหมือนดำที่ฉาบ ด้วยขาว กระผม และไม่ได้เรียนและเป็นบัณฑิต แต่ยังมีจิต เสน่หา เมื่อก่อนเคยได้เทศนา กล่าวเจน ระจายั่วยาว จะตั้งศรัทธา สาธก เรื่องยาจกยากจน มีตากับยาย สองคน ก็ปลูกบ้าน อายุบนเชิงเขา แกเลี้ยงแม่ ไก่อู ได้มี ลูกอยู่ อัดเจ็ดตัว พอเช้า หรือก็ออกริมรั้ว จิกกิน น้ำเม็ดถั่วเม็ดข้าว เวลามีเหยี่ยว นะเฉียวโชก แม่ไก่ นะรึกะโอบปีกอูม กลางสองปีกออกอุ้ม ละพาลูกทั้งกลุ่มเข้าเล้า แม่ไก่ น่าจะปลอบขวัญลูก เสียงดัง กุ๊กกุ๊ก ปุกขวัญ ลูกตอบเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงลั่น ทั้งควานหน้าที่ขวัญนะขยาว แล้วจึงเคลียร์ข้าวออกเพื่อ ต่างก็ นะคุยเหยื่อ ออกให้ ลูกไก่ และแม่ไก่ไรทุกข์ และจนไม่มีสุขใดเท่า มาถึงคราวและจะสิ้น ชีวิต ยามไกล อาทิตย์อาจสะดง ได้มี ภิกษุ หนึ่งองค์ เดินออกจากดงชายขาว ธุดงค์เดียวแล้วก็โดนดัน จวบจนสายยัน ละพิสมัย หยุดกลางนกดพัน ทันใด หลังบ้านตายาย ผู้เฒ่า อยากรู้เรื่องต่อ นฤก็ต้อง ให้เปิดหน้าสอง ฟังเอา พระ ธุดงค์ ลงกรด ตะวันนฤกหมด แสงส่อง อาศัย โคมทองจันทรา ที่สาด ลงมายอดเขา ฝ่าย ว่าสองยายตา จึงตั้งศรัทธา สงสาร พระ ผู้พิฆาจารย์ ท่านจะอด อาหารมื้อเช้า เพราะในดงกันดาร ในย่านนี้ หรือก็ ไม่มีบ้านอื่น ข้าวจะกรำ น้ำจะกลืน จะมีนะใครยื่นให้เรา พวกฟักแฟง แต่งฟ้า ของเรานี้ก็มา ตายหมด แกก็นึกสงสารกลัว แล้วว่าพระจะอด ทั้งสอง กำสดน่าโศกเศร้า สักครู่ หนึ่งตา จึงเอ่ย นี่แน่ ยายเอ๋ยก็ อนแจ้ง ให้เชือด แม่ไก่แล้วแกง นี่ฝ่ายยายแล้วก็ไม่แย่งตาเท่า ฝ่าย และแม่ไก่ได้ยิน น้ำตา รินหลั่งไหล ไอ้คันเพื่อจะรีบหนีไป ก็ กลัวจะตายเปล่าๆโอ้อนิจจา แม่ไก่ ยังมี น้ำใจ นะรู้คุณ ที่ยายตาเพื่อแก่การุณ คิดตอบแทนคุณ เม็ดข้าว น้ำตา ไหล เรียกลูก ให้เขา อลามาสุขซอกอก น้ำตาแม่ไก่ ไหล ตก ก็ใน หัวอกปวดร้าว อาปากออกและบอกลูกพรุ่งนี้ แม่จะถูกตาชื่อ คอยดูเลือดแม่ลาย พรุ่งนี้แม่ต้องตายจากเจ้า มาเถอะลูก มาตบอก ละมาให้ แม่กกก่อนตาย แม่ จะขอกกเป็นนะครั้งสุดท้าย เพราะแม่ ต้องตายตอนเช้า นายา ทะเลาะ บอกแว เจ้ายา ขัดแย้งเหยียดยาน ให้ลูกๆนะทั้งเจ็ด รักกัน และก็ยา พรุนพรัน สะพราว เจ้าตัวใหญ่ เจ้าสายสวัสดอย่าได้เกลียวกราดน้องๆให้เจ้า ปกครอง ดูแล ให้เหมือนดังแม่ เลี้ยงเจ้า น่าสงสาร ละแม่ไก่ น้ำตาไหล สอนลูก พอเช้า หรือก็ถูกตาเชือด แม่ ต้อง น้องเลือดหลังเลา ในสวนลูกไก่ ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ด ดวงใจ พา กันกระโดด เข้ากองไฟ ตายตามแม่ไก่ ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์จิตใจประเสริฐเพื่อด้วยอานิสงส์ ดวงใจอันประเสริฐ ลูกไก่ น่าจึงไปเกิด เป็นดาว